สวัสดีครับผมศาสนาจารย์ดร.ศึกษาเทพอารีนะครับตั้งใจทำคลิปนี้ เป็นการหนุนจิตชูใจบรรดา พี่น้องญาติของผู้ป่วยนะครับและบุคลากรทางการแพทย์ จิตอาสาทุกท่านครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรทรงนำและเสริมเรี่ยวแรงกำลังให้กับทุกท่านครับ ในวันนี้นะครับผมอยากจะฝาก5ประการซึ่งเป็นข้อคิดเพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงและ เสริมกำลังใจประทานเรี่ยวแรงให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับประการแรกครับ เราจะต้องปรับแต่ง แนวคิดหรือ mindset หรือชุดความคิดแห่งความรักและความห่วงใย พี่น้องครับการเพิ่มเติมความรักและความห่วงใยนั้น เราเพิ่มเติมได้จากพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ต้องอธิษฐานทูลขอครับและคิดในแง่ที่ดีและสำรวจจิตใจของเราเสมอว่าแรงจูงใจที่เราทำนั้นเกิดจากความรัก รักพี่น้องรักญาติของเรารักคนที่เราเข้าไปห่วงใยดูแล ในฐานะผู้ให้การดูแลหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า Care Giver นั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องปรับแต่งใจของเราตลอดเวลาเติมความรักความห่วงใยให้กับตัวเองเพื่อที่จะสามารถเต็มล้นออกไปให้กับผู้ที่เรากำลังไปดูแลได้แม้ว่าเราจะเหนื่อยแสนเหนื่อยนะครับแม้ว่าเราจะท้อแท้ใจแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย ก็ขอให้ความรักของพระเจ้าที่จะเข้ามาถึงจิตใจของพวกเรา พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนครับพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้เพื่อสิ้นพระชนแทนพวกเราบนไม้กางเขนความรักของพระเจ้านั้นใหญ่หลวงนักความรักของพระเยซูสามารถที่จะเติมเต็ม ทุกครั้งที่เราขาดเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องทูลขอความรักที่มาจากพระเจ้าเพื่อที่เราจะรักคนอื่นในท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยในท่ามกลางการถูกคุกคามในท่ามกลางความสิ้นหวัง พี่น้องที่ยังไม่เคยรู้จักความรักของพระเจ้านะครับหากได้ยินเสียงนี้ท่านสามารถอธิษฐานทูลขอความรักของพระเจ้าที่จะเติมเต็มและไหลเข้ามาในชีวิตของพวกเราได้ ประการที่2นะครับเราจะต้องรู้วิธีการจัดการกับความกลัวและความกังวล พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ18 19นะครับ1ยอห์นบทที่4ข้อ18 19ครับโปรดฟังพระคำของพระเจ้า ในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษและผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน พี่น้องครับการจัดการกับความกลัวความกังวลนั้นพระคัมภีร์ได้ให้แนวทางชัดเจนครับว่าเราจะต้องขอความรักของพระเจ้าซึ่ง เกิดขึ้น จากข้อที่1นะครับจากข้อที่1ข้อแรกที่เราแบ่งปันไปแล้ว ความรักของเราจึงสมบูรณ์ ถ้าเราจะต้องการกำจัดความกลัวต้องใช้ความรักที่สมบูรณ์ที่มาจากพระเจ้านะครับ และการที่เราจะได้รับความรัก ก็เพราะพระเจ้ารักเราก่อนและเรารับรักจากพระเจ้าครับแล้วเราจะสามารถที่จะเอาชนะความกลัวความกังวลต่อไปได้ พี่น้องครับความกลัวนำไปสู่ความกังวล ความกังวลนำไปสู่ความเครียด ความเครียดนำไปสู่ทางออก2ประการครับทางออกแรกก็คือความโกรธโกรธเคือง และอีกทางออกหนึ่งก็คือซึมเศร้า ความโกรธเคืองนั้นจะดูเหมือน active นะครับ ความซึมเศร้าจะดูเหมือน passive ก็คือความโกรธเคืองนั้นเราก็จะ กลับกลายเป็นฝ่ายรุก และความซึมเศร้าเรากลับกลายเป็นฝ่ายรับ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับเราจะต้อง ขอพระเจ้าเสริมกำลังสร้างอารมณ์ของเรา และจิตใจแห่งการยอมรับที่เรียกว่า acceptance หรือ accept นั่นเอง การจัดการกับความกลัวความกังวลการจัดการกับสภาวะความไม่แน่นอนความท้อแท้และการจากไปของคนที่เรารักนั้น เราจะต้องขอพระเจ้าเสริมกำลังให้สร้างอารมณ์และจิตใจแห่งการยอมรับ acceptance ให้ได้ ประการที่3ครับ เราจะต้องขอพระเจ้ายกระดับจิตวิญญาณของเรา และรับกำลังใจ ด้วยความนิ่งสงบครับ พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่46ข้อที่10นะครับสดุดีบทที่46ข้อที่10โปรดฟังพระคำของพระเจ้า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระวจนะของพระเจ้าหรือพระคำของพระเจ้านั้นได้บอกว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นที่ยกย่อง ในหมู่ชนชาติทั้งหลายเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก ถ้าเราต้องการรับพลังยกระดับจิตวิญญาณและ รับกำลังใจ เราจะต้องนิ่งสงบหาเวลาที่เราจะนิ่งสงบนะครับ และเราจะต้องทำ สิ่งต่อไปนี้ครับ ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6และข้อที่7นะครับ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านกับพระเจ้า โดยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ นี่คือการยกระดับ โดยวิธีการของพระคัมภีร์นะครับ เราจะรับกำลังจากความนิ่งสงบโดยที่เราจะไม่กระวนกระวาย และอธิษฐานมอบทูลสิ่งที่เป็นเรื่องราวของความท้อแท้ใจเรื่องราวของความทุกข์เรื่องราวของความยากลำบากสิ่งที่กำลังคุกคามชีวิตของเราอยู่และแม้แต่ความอาลัยอาวรณ์ สำหรับผู้ที่เรารักที่ท่านได้จากไป การขอบพระคุณนั้นนำมาซึ่งการมีสันติสุขของพระเจ้าและสันติสุขของพระเจ้านี้จะคุ้มครองจิตใจ สันติสุขของพระเจ้านี้จะเกินความเข้าใจ เกินความคิด เกินจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนั่นหมายความว่าเหนือสิ่งต่างๆ Peace หรือสันติสุขที่มาจากพระเจ้า มีคุณสมบัติสูงส่งยิ่งนัก ประการที่4นะครับเราจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของพันธกิจแห่งการอยู่ด้วยกัน พี่น้องครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า Ministry of Presence นั่นหมายความว่าเวลาที่เราให้การดูแลเวลาที่เราให้การประคับประคองเวลาที่เราให้การเอาใจใส่ผู้ที่เราไปดูแลเขา สิ่งที่สำคัญก็คือว่าหลายๆครั้งทีเดียวอาจจะไม่ต้องพูดมากจนเกินไปนะครับแต่ขอให้เราฟังถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นพูดได้ ยังไงก็ตามครับแม้ว่าจะพูดไม่ได้ ท่านก็สามารถที่จะฟังได้ สิ่งที่สำคัญก็คือการอยู่ด้วยครับและนี่คือ Ministry of Presence หมายความว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันกับท่าน หลายๆครั้งทีเดียวนะครับหาก ความจำกัดทางการแพทย์ทำให้เราไม่สามารถจะอยู่ด้วย ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะให้เราได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อท่านบ้าง หาโอกาสหาช่องทางที่จะให้ท่านได้รับรู้ถึงเสียงของเราหรืออะไรก็ตาม ที่จะให้ท่านสัมผัส ถึงการอยู่ด้วยของพวกเรา พี่น้องครับเราเป็นตัวแทนของพระเจ้านะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้าอยู่ในเรา และผู้ที่รับการดูแลจากเราหรือผู้ป่วยนั้น เขาเป็นคริสเตียนเราจะต้องให้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ภายในพวกเขาพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกเขา และเราเองนั้นต้องแสวงหาเพื่อที่จะทำพันธกิจของการอยู่ด้วย ประการสุดท้ายครับ เราจะต้องรับการสนับสนุน การให้กำลังใจ ท่านทั้งหลายครับพี่น้องที่เป็นผู้ที่ดูแลหรือ Care Giver ทุกท่าน เรา นอกจากจะพึ่งพาในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เรายังต้องรับการสนับสนุนจากเพื่อนจากศิษยาภิบาลจากผู้ที่สามารถจะดูแลจิตใจของเราได้ ผู้ที่สามารถให้กำลังใจเราได้ เราสามารถที่จะรับการ ดูแลรับการสนับสนุนได้จากศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้หรือแม้กระทั่งทีมจิตอาสา พี่น้องครับท่านสามารถที่จะโทรศัพท์มาหาศิษยาภิบาลของท่าน มาที่โบสถ์ มาในทีมจิตอาสาของเรา เป็นการรับการสนับสนุนในด้านของกำลังใจรับการอธิษฐานเผื่อ รับถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อที่จะหนุนจิตชูใจ และจะต้องพักครับ จะต้องจัดเวรจัดคิวที่ ผู้ให้การดูแลจะสามารถพักได้และผลัดกันที่จะเข้าไปดูแล ผมขอทบทวน5ประการนี้นะครับประการแรกนะเราจะต้องปรับแต่งจูนชุดความคิดของเราเพื่อที่เราจะรับการเติมเต็มความรักความห่วงใย ของพระเจ้าเข้ามาและเราจะสามารถที่จะ ส่งผ่านความรักความห่วงใยให้กับผู้ที่เราดูแลอยู่ฉะนั้น เราจะต้องหาเวลาที่จะอธิษฐานทูลขอมีเวลากับพระเจ้าในการรับความรักนี้ ประการที่2เราจะต้องรู้วิธีการจัดการกับความกลัวความกังวล ความกลัวความกังวลนำไปสู่ความเครียดความเครียดก็นำไปสู่ความโกรธหรือความซึมเศร้าได้ เพราะฉะนั้นเราต้องขอพระเจ้าสร้างอารมณ์ และจิตใจแห่งการยอมรับเกิดขึ้น ในหลายๆครั้งที่เราสูญเสียหลายครั้งที่เราไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว ประการที่3ครับเราจะต้องยกระดับจิตวิญญาณของเรา รับกำลังใจด้วยความนิ่งสงบ จากพระเจ้า ประการที่4ครับ เราจะต้องเห็นความสำคัญของ Ministry of Presence พันธกิจของการอยู่ด้วยการรับใช้โดยการปรากฏตัวนะครับปรากฏตัวเพื่อที่จะฟังเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าและเราจะสามารถที่จะให้การดูแลโดยอาศัยสัมผัสทั้ง5ได้นะครับ ประการที่5ครับ รับการสนับสนุน จากทีมศิษยาภิบาลทีมจิตอาสาหรือพี่น้องญาติที่สามารถให้กำลังใจได้และเราจะต้องหาเวลาที่จะพัก หาเวลาที่จะสงบ โดยการจัดคิวจัดเวรเพื่อที่จะเข้าไปดูแลผู้ที่เราจะให้การดูแลและเราสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อกันและกันได้ครับสุดท้ายผมอยากจะ มอบพระวจนะของพระเจ้า ให้กับพี่น้อง Caregiver ทุกท่านครับ จงละความกังวล ทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าเสริมกำลังหนุนจิตชูใจ Caregiver ทุกท่าน อาเมน